สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน สบายดีสุขุสุขคน มื้อนี้เบาใจเขาคั่วปิ้งย่างใส่หมูพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง ย่างใส่หมูนะพี่น้อง
สวัสดีป่าลุง
มาหยัง
สวัสดีหัวใจพี่
ปิ้งหยัง
พี่ใส่หมู
แพงอยู่ แพงแพงอีหัวใจอยู่
แพง
เฮ็ดอะไรกันแพง คือบ่ดมเบื้องนะน้ำแน่
เบิ่ง อืมอืม มึงใหม่แล้วมึงใหม่
บ่ใจเผาใส่หมูพี่น้อง
เขาใส่หมูใส่หมูกินไหน
อยากเข้าให้
จะกินเด้ช่วยครับกินแน่
บ่ทันสุก สิเป็นผีดิบสมอ ที่ทุกที่เดือพวกเผือกแล้วมันเดาทั้งแก้วได้นี่
ให้เป็น พี่ดิบเดวิสวี
อ่ามันก็เป็นบ่ได้เด้อเฮ้ย
กันเรากินสิ่งดิบเป็นพี่ดิบนะ
อืม
ถ้าสีแล้วเจ้า มันเป็นพีดิบ
มันก็สิ ย่างมันพร้อมพี่น้อง
มันแก้วบ่ใจสิอย่างมัน
มัน มันแก้ว
อย่างเอาดูหนึ่งเฮ้ย
ย่าง
มันเนื้อ
เพราะงั้นแพงหัวใจดิ
เออนี่
บ่
อยู่ใจอยู่ใจ
แพง พังสิท่านี่
มันอันนี้มันอย่าง
แพงดีหัวใจนะ บ่ แพงอยู่หัวใจนะ
แกง
คันแพงเลยเฮ็ดหน้าใด
อืมตายเอาหูหูเอากินหอนหูเอา
<laughs>
เอา เอออยู่นะ
อ่ะ มันดู
ผัว
โอ้ยเด้อนั่งถ่ายนอกเด้อ
ผัวใจก็ผัวใจก็ได้เอาโคมบังอยู่
เออนั่งถ่ายนอกพี่ จะลงกู
ไผจะสิมาหอมอยู่หัวใจบัดนี้บ่ หืม อีน้อย อีน้อย อีน้อยเอ้ย มานะแม่มาแพงหัวใจนี่
ไปไหม ลุก ลุก
มาเด้อมาเผามันแก้วปิ้งเด้อ มาแน่ทั้งย่างมันแก้วทั้งย่างใส่หมูนี่
ยอมผิด
หอม
มาอีกแล้ว
ลูกหอมหน่อย
มายังอะนะ วะ
สวัสดีพ่อลุง
สบายดีแล้ว
มาทำแหลนมายังสะ แลนมาดมหัวใจบ่ ดมหน่อยไหม ดมหน่อยดมหน่อยไหม เศร้าเลย มายืนซ่อนท่ายกันอยู่สำรวจมอไซค์ หัวเงียงหนึ่งเสียงหลังสาง
อ่าจะขึ้นมาหนีอย่าง
ไม่ใช่เลย
จากเรา
มันนอกเลย
แม่ แม่
เพิร์ดไปชื่อเพิร์ด
เออไปซื้อแพนเพิร์สไก่ดาว ซื้อแพมเพิร์สมาใส่น้องอียามกลางคืนอย่าน้องอีเหี่ยวใส่บอน
อย่าดื้อ
เหี่ยวใส่บอนแต่กลางคืน
ดื้อไว้ดื้อว่าไงมันกินข้าวมาดื้อเจ็บแล้ว
เหี่ยวเหี่ยวใส่แต่กลางคืนพี่น้องเอ้ยก
เนี่ยแหละคือ
ลางเว้นแล้วก็ยังเงื้อไปซบต่อตากไว้อีก สูตรนี้เป็นสูตรของน้องอี
พริกในที่มัน
แพนเพิร์สอันหนึ่งใส่ได้อยู่สามสี่หามือขั้นบ่เหี่ยวใส่ชิปคืนยังเงื้งเห็ด
ไม่ใช่เอาไปแถมใส่ก็ได้
ไอ้ท่านให้แถมแพนเพิร์สนะ
ข้างนอกกระแถม เจ้ากระแถม แถมตี แถม
แพนเพิร์สเบิร์ดพี่น้องเอ้ยยังเงื้งซ่อนแพนเพิร์สในเพิ่นสองอันแพนเพิร์สเก่า
เศร้า
เพิ่นละว่าแถม ไม่ยังเงื้งภาพมันว่าว่าแถมแพมเพิร์สเพิ่นก็ว่าแถมนำ แท้ละหนุ่มแพมเพิร์สซ่อนกันมันเก่ามันน่ะนะ
ปลาคือลูกแข้งตัว
ป้าเธอย่างใส
อันนี้เนี่ยอัน
ก็หามึงยังจะ ไม่ได้กินแหเกียนเนี่ยหมอ
ย่าง
ช่วยเธอกินเนี่ย
สิปิ้งซีนแห้งแล้วให้เรา
ก็นะ
เฮาแล้วเปล่า ซีนแห้งก็บ้านบ้านพลบอยน่ะพลที่ร่อนมาส่งคำว่านน่ะ
อ้าว
เราเห็ดตากแห้งแม่นนะ มึงหน้าตาพี่น้อง
อืม
มันแก้วใสเนี่ย
มันมัน
กูก็ยากหัวอยู่หรอก
ยังคือกินหมูเบิด
พอใหญ่ภาพเขาใจพิษว่าอัว เบิ่งกะคักแม่นมันแก้วว่าซั่น
ครับ
กูก็เรียกว่าย่างอัวแล้วว่ะ อัวยังสิมาขอใหญ่ขอหน่อย อืม อาเถอะ
เฮ้ยเนี่ย
อาเถอะ
พุทธเลย
งานนี้แซ่บแน่นอน
เอ๊ะ
บ่ใจจะเผาเอาติ จะมาแต่ไส
ไม่หมักมันแซ่บ
เห็นเขามากเลยตีเขาจะหยอกเขาเด้อ
มาเฮ็ดแม่นบ่วะ
เนาะ
แม่นถ้าจ่อยอยู่
เลยเนี่ย
สะจอยมาแต่ไส
มาไปเฮือนบ่เฒ่าเฮือนนั้นมันไก่
เออ บาดบอลกินหัวตีรู้เลยบาดเลย
จอยแม่นบ่
แต่งตัวใหม่ ใส่วิกผมตกพี่
อันนี้บ่
เนี่ยมาแบบเห็นมาแบบ
ลูกใหม่ของนาง
อ่านึกว่าผู้สาวมาใส่
เจ้าแม่นบ่จัง
แม่นแม่น เปิดกล่องปัดฟัง
มาพี่น้องเอ้ย มาในการใช้พี่น้องมารอเบิ่งรอส้มตอนซอยตอนกินเลยเนาะบัดนี้มาพบพ่อกันตอนกินเลยพี่น้อง กินข้าวแลง ย่างใส ตำแจ่วพริกดิบ
กินบ่ได้
อาหารบ้านเฮา
กินบ่ได้วะ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินข้าวนำกัน
บ่ได้
ข้าวแลงได้
แซ่บแซ่บ กับบ่แซ่บอะไรดอกพี่น้อง
โอ้ ก็สิถามเจ้าแต่เก่าจะเคยได้กินอย่าบ่ย่างใส ลูกจนทึ่นเผาใสอย่าเว้าจนว่าย่างใส
อยากกินแบะเป็นโต
ฮะ
อยากกินแบะเป็นโต
มาสร้างว่าแต่ใจ
ความเห็นบ่อยบ่
ว่าเราอยากกินแบะเป็นโตตัวหนึ่งสองสามพัน
อยากให้ไงเนาะ
โอ้ว้าวเรื่องแบะนี่ก็ พยาภาพนี่สุดมากกว่าแล้วพี่น้องเอ้ย
อยาก
ขอโทษขออภัยผู้ใดบ่กินกันเนาะพอเพิ่นกินแล้วก็เลยเว้าไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเขา
หยอกเขาคือแต่
กินแบะแซ่บ
เดี๋ยวเพื่อน
แบบอันอันพอน้องอาเต้เอามาตอนน่ะพี่น้องเอ้ย
มาซอย
มาเฮ็ดสู่กินตัวหนึ่งเนาะแซ่บแซ่บเนาะกินข้าวโคงเนาะทั้งย่างทั้งดาดทั้งอบกินแซ่บ
ตัวละ
มันหนักแพงตัวสองสามพันผมบ่ได้กินมันหรอก
ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งสามพันบอกเขาจะซื้อมา
จะซื้อตัวละสามพัน โอ้ยอย่าว่าอย่าว่าบ่ได้กินเอาว่าไปทางใหม่กู
จางจริง
พบพ่อตอนกินเลยพี่น้อง
เราไปช่วยไหม
ต้นปลาลูกกินข้าวหน่อยไหม
มันบุกเลย
ตำแจ่วพริกดิบ ย่างหมู
เพิ่นล่ะ
กินข้าวแลง แซ่บๆน้ำกัน
สวัสดีพี่น้องที่ทำกันเด้อ แซ่บแซ่บเนี่ย
ไปเลยพี่น้องไปเลย เขาข้าวปาก
แม่เงินกับน้องดาวไปซื้อแพมเพิร์สให้น้องอียังบ่มาอยู่ จะปากันย่างหัวใจ
บอกเอา
อื้อหือเขา
บอกเพื่อนมา
ชื่อมันนะครับ ชื่อขาว
<laughs> ชิ้นขาว
อืม
แม่นบ่
มามา
เอาใส่บ่
อีพอก็น้ำมันมาแล้วเนาะโมแมนมาเลย ฉีดขาว ตัว ตัวกับตัวบ่คือเนาะตัวกับตัวคนเห็นหุ่ง
แม่นแต่ชื่อขาวมันนะครับ
มาแม่
ยังมันจ้ะ
น้ำมันมัน
เอาใส่มันเลย
เพิ่นจะเจอสายคมอยู่ดอก
เออคนหรือ
กระดองล่างดี น่าสีนมันหำ จะไหนไปซื้อจะไปซอยมาให้ ไปปาดเอาไปครึ่งหนึ่ง
โอ้
เห็นไหม เล่นอาชีพไปซื้อในเคียงนะไปปาดเอาไว้สำคัญอย่างนะ
ว่าว่าที่นั่นเนี่ย
มันปาดเป็นอยู่ไปโหลดเอาไว้ลูก ไปซอยเอาโลด เมืองดูสิซอยเป็นอยู่ จับโลดมันเศร้าฮอดเลยแหละ
เฮ้ยพอแล้วคือคือเนาะ
อืม ป้าเธอ มันขาดแล้วบ่ลูก
ว้าว
เออเอามา ไปซอยเอาเอง โอ้มันซอยเป็นได้เด้อ ไม่ใช่หยกก็ดูหาบังคับไปซอยนะ โอ้ เพชรบ่ของผิกนะ
อืม
เพชรนั่นแหละเฮากัดกับมะกะปิจนบ่ได้มันเผ็ดแห้ง
ข้างหน้าข้างหน้าโบเป๊ะมากี่เกียว
ได้ได้ครับ
หอยมันคนละหน่วยกัน มะพริกเป็นเท่าแป้นน่ะบ่เผ็ดตอนเฮากินน่ะ
ที่มากี่เกียวนะมันโบเป๊ะ
กับ มะพริกเฮาก็กำลังใหญ่สิพอกินแหละ
อืม
สีลับสาบอยู่
อันกินตอนมันเคี้ยวเคี้ยวมันแค่
อืม
คือการพ่อกระแสบ่ บ่
<laughs>
หืม บ่แซ่บ
ไผสิแซ่บกันพ่อยเนาะหำ ลาพี่ลาน้องพ้อกันคลิปหน้าดีมีแฮงสุขุสุขคนพี่น้องสวัสดีพี่น้อง
โอ้ยลุง
ไปเด้อพี่น้องดีมีแฮงสุขุสุขคน